สวัสดีค่ะ ยายวรรณพาแซ่บนะคะ อันมื้อนี้สิพามาบ่ายบักขามข้าวเหนียวกับบ่ายบักขามเฒ่าแล้วก็แบบนี้ล่ะเด้อค่ะ มาค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยเด้อจ้ะ สิบ่ายบักขามหวาน บักขามหวานยาย ยายช่องยายเล็กนะคะ เอามาฝากนะคะ สิขอซื้อก็บ่ขายเนาะ อืม แล้วส่งมาให้กินเนาะค่ะ อ๋อ แซ่บหลาย หวานหวานเนาะค่ะ หวานแล้วก็เนื้อดีนำอีกต่างหาก ต้นบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยค่ะ อ่านวดก่อน นวดแบบนี้ มะขามหวาน ขามหวานนะจ้ะ มาเด้อจ้า ทุกผู้ทุกคน ค่ะ ไผเคยกินแหน่ ไผเคยกินแบบนี้เนาะ มาเด้อจ้ะ อืม ฝนตก หิวข้าว อืม อืม คิดฮอดแม่ แต่สมัยก่อน กินข้าวบ่ายบักขาม อืม อืม เนาะ แซ่บแฮงจ้ะ บักขามมันหวานหวาน บักขามเพิ่นบ่ได้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วว่ะ คุณยายเล็ก ขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ ฝากมาให้กิน ช่องยายเล็ก อืม YouTube แล้วซื้อยายเล็ก อืม ยายเล็กอะไรนะ My My อะไรเนาะ เป็นภาษาอังกฤษ อืม แซ่บหลาย แซ่บแห้งหวานหวานไหมเธอ มาเด้อค่ะ เอาอีกแล้ว <laughs> มื้อนั้นบ่ายโบกบักม่วง มื้อนี้บ่ายบักขาม บักขามหวาน ร้านนี้ ตอนเราปลูก ขึ้นตลอด ทั้งปี อืม แซ่บแฮง ไผเคยกินนะคะ พิมพ์มาเบิ่งเด้อ พ่อพ่อแม่แม่ที่เคยกินเลื่อนผ่านมาพ้อกะ มาเด้อค่ะมาแซ่บนำกัน แซ่บหลายเอาอีกก่อนข้าวเหนียว บ่อิ่มปั้นหนึ่งอะบ่อิ่ม อืม อืม เนาะ บ่ได้ บ่ติดมือปานใด แซ่บหลายหวานหวานเด้อทุก หวานแรงกินชิ้นน้อยๆอันที่เหลือก็สิเอาเข้าตู้เย็นไว้ได้กินมื้อใหม่เด้อจ้ะ หน่วยงามงามเบิ่งเด้อค่ะมะขามหวาน เลาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลาว่า อืม อยากกินเนาะอยากกินตอนแรกว่าสิซื้อเลาเลาบอกว่าเลาบ่ขายเลาส่งมาให้น้องกินซื่อๆขอบคุณหลายๆเด้อจ้า อืม เป็นจั่งบุญได้กิน <laughs> บ่ซื้อเขาบ่ได้กินแบบนี้อืม เนาะ บางเทื่อแกะออกมานี่ มันสิเป็นเชื้อราเนาะตัวนี้บ่มีเลยค่ะเราเราเพิ่งเก็บมาใหม่ๆอืม มีอยู่ต้นเดียว บ่ได้ขาย ขายอยู่บ้านก็บ่ทันมั้ง ของแซ่บเนาะ อือ อือ กัดปากเจ้าของแซ่บบ่แซ่บ อื้อหือ กัด เนื้อเจ้าของเนาะ กิน อืม เป็นอิหยังที่มักแรง อืมเนาะ ดีแรง เลาว่า มันอยู่ข้างในเลือกกินเอาเด้ออันใดบ่ดีเลาว่า แกะก็บ่มีอันเสียจักหน่วยดอกค่ะ อืม อืม ฝนตก ดอนเมือง ฝนดีดีแหม ดอนเมืองเด้ ตกซุมื้อ กลางคืนก็ตก อืม อือหือ แซ่บ สองปัน มาเด้อค่ะ อืม งามแฮง ใส่กล่องข้าวช่องตู้เย็นไว้ เปิดกินต้น อืม ขอบคุณด้วยค่ะ จริงๆเพิ่นเอาไปนึ่งเด้อ แล้วมาบ่าย พี่ว่าอยากกินสดๆ อืม แซ่บหลาย ขอบคุณนะคะ